เสื้อคอตตอน à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้มาเป็นเสื้อคอตตอนงานปักนะคะ แล้วก็ตัดสลับกับ trim ลูกไม้ ตัวนี้ปักทั้งหมดนะคะ เขาจะเป็นการปักฉลุ คือเป็นรอยฉลุเล็กๆนะคะ ทั้งตัว detail ด้านหน้าก็จะเป็นการแต่งลูกไม้แบบ สาบคอเขาจะหนานิดนึงนะคะ เพื่อให้เข้ากับ trim ลูกไม้ที่เย็บกดลงไป แล้วก็ผ่าวีที่อกด้านหน้า เส้นก็จะตัดต่อยาวลงมาจนสุดชายเสื้อเลยนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเย็บกดไว้กับผ้า ส่วนด้านข้างตัวนี้จะเป็นการ เย็บแบบโปร่งนะคะ เห็นซับด้านใน ทางซ้ายขวาเลย ยาวจนถึงหัวไหล่นะคะ แล้วด้านข้างก็จะต่อเป็น ลูกไม้เลาะเชิงออกมา ส่วนทรงแขนนะคะ จะเป็นทรงแขน3ส่วนแบบสม็อกปลายแขน คือตรงนี้จะเป็นยางยืด ทรงเขาจะพองออกอยู่แล้ว ปักน่ารักมาก คือปักออกมาแล้วแบบลายปักเขาป๊อปเด่นออกมาจากผ้านะคะ แต่ว่าจะไม่ฉูดฉาดเกิน ก็เน้นเป็นสีแบบ summer น่ารัก มาทั้งหมด3สีนะคะ มีสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเหลือง คือเป็นโทนสีใส่ง่าย แล้วก็ขายดีอยู่แล้วทั้ง3สีนะคะ เนี่ยเหลืองสวยมาก คือเหลืองเขาจะแบบไม่ซีดนะคะ อยู่กับสีขาวแล้วตัดลายปักกันสวยมาก มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ ตัวนี้